สวัสดีครับพี่น้อง พอดีได้กิ่ง พวงชมพูมานะครับ จะมาปักชำนะครับ พี่น้อง ปักชำนะครับ เวลาปักชำนะครับ เวลาการปักชำนะครับ ได้กิ่ง ปักชำมานะครับ อันนี้เป็นพวงชมพูนะครับ ได้มาจากบ้านเพื่อนนะครับ ให้ตัดกิ่งนะครับ ตัดกิ่ง ตัดกิ่งนะครับ มันจะมีช่วง ข้อต่อนะครับ ช่วงข้อต่อตรงนี้นะครับ ข้อต่อตรงนี้ก็คือ เพื่อจะสะสมธาตุอาหารไว้เยอะนะครับ เพื่อจะสะสมธาตุอาหารไว้เยอะนะครับ เวลาเราปักชำ ให้ ถ้าเราตัดตรงกลางนี้นะครับ ตรงกลางนี้ระยะห่างจากข้อนี่มันก็จะเยอะนะครับ บางครั้งก็ข้ออาจจะอยู่บนดินนะครับ ไม่อยู่ในดินนะครับ เวลาเราปักชำ มันก็จะการงอกการติดของรากนะครับ มันก็จะน้อยนะครับ ก็เลย มีวิธีการแนะนำนะครับ เทคนิคก็คือ ตัดให้มัน ระยะให้มันอยู่ใกล้ข้อประมาณสัก 1 เซนนะครับ 1 เซน แล้วก็ปักลงไปในดินนะครับ ครับ ตรงนี้นะครับ ปักไปครับเฉียงๆนะครับ 45 องศานะครับ ครับผม เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็สามารถเอาไปชำในร่มเอาวางไว้ในร่มนะครับ ก็ประมาณสัก1 เดือนก็จะแตกรากแตกยอดออกมาจะ แตกรากแตกยอดนะครับ ผม ครับ ก็รดน้ำครับ ตามปกตินะครับรดน้ำแล้วก็เก็บในที่ร่มนะครับ ถ้าจะให้มันติดประมาณ 90% ก็ ปักชำโดยวิธีการ ที่สูญอากาศนะครับ ก็เอาใส่ถุงครอบนะครับ ครอบในถุงนะครับ อันนี้ถ้าวิธีการครอบในถุงนี้ จะอยู่ ประมาณ 90% นะครับ ในการติดนะครับ ในการงอกนะครับ ครับผม อันนี้ผมใช้ขุยมะพร้าวในการชำนะครับ ครับผม เพราะว่า เชื้อโรคไม่เยอะนะครับ ขุยมะพร้าวครับ เชื้อโรคไม่เยอะนะครับ ผมก็จะใช้อยู่ 2 ข้อหรือ 3 ข้อก็ได้นะครับชำ ครับผม ครับ เฉียง 45 นะครับ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ เก็บไว้ในที่ร่มนะครับ 1 เดือนนะครับ งอกนะครับ ครับผม พวงชมพูครับผม พวงชมพู พวงแสด พวงอะไรต่างๆ นะครับ ปักชำได้หมดนะครับ พวกม่วงคามก็ได้นะครับ เป็นไม้เลื้อยนะครับ ปักชำได้หมดนะครับ โอเคนะครับ เสร็จนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ